สวัสดีสมาชิกรถมือ2องชาแนลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้รถมือเดียวป้ายแดงกับ t o y ย t a c a m ม y รี 2.4V Navigator ตัวท็อปสุดประวัติรถมือเดียวออกข้างป้ายแดงปี2008สวยๆเลขไม่1 30,000กว่ากิโลสีดำแม็กเดิมๆจากโรงงานไม่มีวันประวัติการชนหนักแต่ยังได รถสว,สวยแน่นอนนะครับผมคันนี้รีบเลยรถจอดอยู่รามินทานเพื่อนๆสวยขนาดนี้เปิดราคา199,000บาทไม่ถึง200,000เพื่อนๆไม่บวกแวดด้วยพุชสตาร์ทออปชั่นล้นสุดๆเพราะเป็นตัว2.4 V แน่นอนนะครับผมแทๆ้ๆเครื่องเดิมๆเ,เลยนะครับกล้องมองหลังนิเก,เกเตอร์มีให้ครบคันเบาะหนังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ใครมาดูรถคันนี้ต้องรีบจบเลยนะครับ1,99,000บาทนะครับในตลาดไม่มีราคานี้อีกแล้วหาไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆสมาชิกรีบจัดรีบจองได้เลยนะครับจองผ่านล้าน3าม0บาทเท่านั้นเองนะครับได้รับรถคิวแรกคันนี้เลยใครสนใจคันนี้088 5845 375ครับ